สวัสดีค่ะ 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 มาเจอกันนะคะหน้าเพจครูนับตังค์นะคะ รู้ว่ารออยู่นะคะ สักครู่เดียวนะคะ เรามาเช็คภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย สวยมากแม่ สวยจริงจังมากจริงๆ <laughs> มาค่ะ โอ้โห ทุกคนมาเร็วมากๆเลยนะคะ โอเค โอ้โห สวยมาก สวยเลิศเลยทีเดียว ถ้ารู้3ข้อนี้ขายดีไปนานแล้วแน่นอนค่ะ วันนี้พวกเราจะได้รู้เคล็ดลับของการขายดีแน่นอน ขอบคุณนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนเข้ามาเร็วมาก ภาพชัดเสียงชัดไหมคะภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย เราจะมาเช็คภาพเช็คเสียงกันนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เพนสีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มาเร็วมาก โอเค ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ถ้ารู้3ข้อนี้ขายดีไปนานแล้ว หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ไม่แปลกใจตอนนี้ทำไมหนูยังขายไม่ดีทำไมหนูยังขายไม่ได้ มาเจอคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ สวัสดีโอ้โหมาเร็วมาก สวัสดีพี่สาวรักษ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ละไมด้วยนะคะ อยู่ที่ไหนกันบ้างแล้วชัดเจนไหมเอ่ย ชัดเจนนะคะ ชัดเจนเนาะสวัสดีค่ะ พี่น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณนกสวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชบ้องเหน่งนะคะสวัสดีค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ แชร์รัวๆนี่ สุดยอดมากสุดยอดมาก วันนี้คีย์แพงมากนะคะโหทุกคนค่ะทุกคลิปของครูนับตังแพงมากๆต้องบอกแบบนี้นะคะ สวัสดีพี่ดาด้าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ รู้ว่าพวกเรารออยู่นะคะที่บ้านฝนตกโอ้โหชุ่มฉ่ำมากนะคะสวัสดีพี่โอนะคะสวัสดีค่ะโอเค ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะขอบคุณมากๆน่ารักมากๆเลย สวัสดีลูกไข่มุกนะคะสวัสดีค่ะ โอเคโอ้โห รัวมากตอนนี้อ่านไม่ทันสวัสดีพี่ มาราตีด้วยนะคะสวัสดีค่ะโอเคเริ่มเลยนะคะเริ่มเลย เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยนะคะอู้น่ารักมากนะคะทุกคนมาเร็วมากๆเลยนะคะขออนุญาตปิดเสียงนะคะ <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่า inbox หนักมากตอนนี้นะคะต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะโอเคนะคะอ่ะถ้ารู้3ข้อนี้ขายดีไปนานแล้วนะคะครูเชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้นะคะเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์อยู่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของแบรนด์อยู่ตอนนี้นะคะบางคนอาจจะขายดีอยู่แล้วนะคะหรือบางคนอาจจะยังไม่ปังนะคะถ้าวันนี้เรารู้3ข้อนี้เขาเรียกว่าอะไร3เทคนิคนี้เราจะปังมากขึ้น เราจะเฮงมากขึ้นต้องบอกก่อนนะคะครูนับตังเองก่อน2ปีที่แล้วครูยังทำงานเป็นลูกจ้างเขาอยู่เลยเพราะเราไม่รู้3สิ่งนี้แหละมันเลยทำให้ครูไม่ประสบความสำเร็จแต่พอวันนี้เรารู้ค่ะรู้แก่นของการขายดีรู้แก่นของความปังโอ้โหทุกคนค่ะบอกเลยว่าฉุดไม่อยู่จริงๆใครได้ดูคลิปนี้โคตรโชคดีใครได้ดูคลิปนี้โคตรโชคดีจริงๆนะคะข้อแรกเลยสวัสดีค่ะสวัสดีมานาด้วยนะคะสาวมงนะคะลูกศิษย์ครูนะคะจาก โห ฟิลิปปินส์ฟินแลนด์มาเลเซียอิตาลีฝรั่งเศสโอ้โหออสเตรเลียสปป.ลาวนะคะกัมพูชาพม่าเยอะมากๆเลยนะคะและก็ถูกแชร์เยอะมากๆมาแล้วโอเคนะคะเริ่มเลยเริ่มเลยนะคะอ่ะ ข้อแรกเลยนะคะถ้าเรารู้3ข้อนี้ ถ้าเรารู้3ข้อนี้นะคะขายดีไปนานแล้ววันนี้ครูนับตังจะมาบอกเคล็ดลับเลยนะคะข้อแรกค่ะ ข้อแรกนะคะ แพงมากนะคะ3ข้อนี้เรารู้ปังแน่นอนข้อแรก ทำให้คนรู้จัก ต้องบอกก่อน การขายของออนไลน์ไม่ใช่เอาสินค้าแล้วมาขายเลยไม่นะคะเราไปผิดทางถ้าวันนี้คุณได้มาดูครูนับตังนะคะหน้าเพจนี้ เราต้องทำให้คนรู้จักก่อน เราต้องทำให้คนรู้จักก่อน รู้จักช่องทางไหน การรู้จักในที่นี้คือการออกหน้ากล้อง ออกหน้ากล้อง ออกมาหน้ากล้อง ทุกช่องทาง การขายดี การขายเฮง การขายปัง ไม่ใช่เอาสินค้ามาขาย แล้วขายได้ขายดีไม่ใช่ บอกเลย ถ้าสมมติว่าครูเองเป็นอีกคนหนึ่งที่ เข้ามาปุ๊บแล้วเอาสินค้า CF ไหมคะ รับไหมคะ ถ้ารับ CF นะคะ รับไหมคะ รับ CF ได้เลยค่ะ ตัวนี้ดีมากๆเลย ตัวนี้เป็นเซรั่มนะคะ ใครรับ CF มาเลย ครูขายไม่ได้หรอกค่ะ แต่เพราะครูรู้แก่นนี้ ครูทำให้ครูรู้จักก่อน ครูทำให้ ทุกคนรู้จักครูก่อน อย่างเช่น วันแรกที่ครูเข้ามาครูยังไม่มีสินค้าอยู่ในมือเลย ไม่มีเลยค่ะ สักตัว แต่ครูออกมาหน้ากล้องก่อน ครูออกมาหน้ากล้องก่อนจากคนที่ไม่เคยไลฟ์สดไม่กล้าพูดไม่กล้าไลฟ์สด เริ่มออกมาหน้ากล้อง เริ่มทำให้คนรู้จัก ต่อให้วันนั้นไม่มีคนดูก็ตาม ออกมาทุกวันออกมาทุกวันไลฟ์สดทุกวัน เก็ตไหมคะ จริงค่ะเห็นไหม วันนี้ถ้าคุณอยากเป็นอีกคนหนึ่งที่ขายดี ต้องทำให้คนรู้จักก่อน สินค้า แค่ 10% ค่ะโอ้โห เอาอีกแล้วแพงแล้วแม่แพงมากแม่นะคะสินค้าแค่ 10% ค่ะวางไว้ก่อน วันนี้หนูขายของไม่ได้หนูมีสต็อกของอยู่ที่บ้านเอาวางไว้ก่อนค่ะออกมาหน้ากล้องก่อนค่ะ ออกมาหน้ากล้องก่อนค่ะโอเคไหมคะ ทำให้คนรู้จัก นี่คือแนวทางค่ะที่ ทำให้เราขายดีทำให้เราขายปังวันนี้ไม่ต้องเสียดายที่ผ่านมาอุ้ยหนูรู้ขนาด หนู น่าจะรู้จักครูนับตังมาตั้งนานแล้วอย่าไปเสียดายเวลาค่ะไม่เป็นไรวันนี้เราเริ่มต้นใหม่ หนูมีของกองดองอยู่ที่บ้านหนูขายไม่ออกหนูขายไม่ได้หนูมาฟังคลิปนี้ค่ะ ออกหน้ากล้องทำให้คนรู้จักทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Instagram ทุกอย่างคือฟรีนะคะทุกคนคะเราจะไม่ทำเลยเหรอเราจะไม่ทำเชียวเหรอทุกอย่างคือฟรีทั้งหมด ครูเองไม่เคยเสียค่าการตลาดบน Facebook ต้องบอกแบบนี้ไม่เคยเลยค่ะ แต่ครูออกมาหน้ากล้องครูมาทำให้คนรู้จักครู เห็นไหมคะไป TikTok ก็ไป Instagram ก็ไป YouTube ก็ไป Facebook ก็ไป แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าครูนับตังเกิดจาก Facebook รายได้ของครูเกิดจาก Facebook ครูทำให้คนรู้จักตลอดระยะเวลา2 ปีครูออกมาไลฟ์สดแทบทุกวัน เห็นไหมคะบางครั้งครูขายสินค้าหรือครูแค่หยิบเขาเรียกว่าอะไรเราไป TikTok เนาะที่รักเนาะ เขาถามครูเลยเขาถามครูเองนะคะครูไม่ได้เอาสินค้ามาขายเลยครูคะครูทำยังไงทำไมผิวหน้าครูถึงดีจังเลยครูใช้ลิปสติกสีอะไรคะหนูอยากซื้อ หนูอยาก F เสื้อผ้าครูค่ะ ครูทำให้เขารู้จักครูก่อน หลายๆคนค่ะไป TikTok หรือไปไหนก็ตามแต่ ในหัวเขาเนี่ยเขาจะคิดว่าแล้วฉันจะขายของอย่างไร เห็นไหมคะแต่ครูนับตังไม่ใช่ค่ะครูนับตังออกไปทำให้เขารู้จักครูค่ะแล้วครูก็ไม่เคยคิดว่าฉันจะขายของยังไงไม่มีในหัวเลยค่ะ ทำให้คนรู้จักแค่นี้ก็แพงแล้วค่ะ ขอบคุณครูนับตังนะคะที่ทำให้กล้าออกมาไลฟ์สดครูเป็นไอดอลเลยค่ะโอ้ พี่ดาด้าดีใจจัง ดีใจมากที่ได้ยินนะคะดีใจมากเลย เห็นไหมคะพอกล้าไลฟ์สดแล้ว วันแรกมันอาจจะตื่นเต้นหน่อยวันที่สองมันก็ตื่นเต้นอยู่นะแต่มันก็ไม่ถึงกับวันแรกใช่ไหม เห็นไหมง่ายไหมทีนี้นะคะข้อแรกทำให้คนรู้จัก ข้อที่สอง ทำให้คนรัก ทำให้คนรัก รู้ไหมคะว่าทำให้คนรักทำยังไง รู้ไหม คือการ entertain ของเรานี่แหละ ครูไป TikTok นะคะครูสังเกต เรียกชื่อหนูหน่อยค่ะ อ่านชื่อหนูหน่อยค่ะอ่านเม้นต์หนูหน่อยค่ะ เห็นไหมคะนี่แหละค่ะทำให้เขารัก เนี่ยอ่านคอมเมนต์สวัสดีพี่ไหมคำด้วยนะคะเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณนะที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณนะคะที่มาติดตามครูนับตังตลอดเลยแค่เราเอ่ยชื่อเขาค่ะเขาดีใจมาก ทำให้คนรัก นี่คือการ entertain ไม่ใช่บางคนตั้งกล้องออกหน้ากล้องไลฟ์สดรีบมารีบไปไปเลย ไม่ใช่นะคะ และการที่ทำให้คนอื่นรักไม่ใช่ว่าเราต้อง fake ตัวเองเฮ้ยเป็นคนโน้นทีเป็นคนนี้ทีไม่ใช่ค่ะเป็นเรานี่แหละค่ะ แต่ entertain โอเคไหมคะแต่ entertain ใส่ใจ ตอบคอมเมนต์ โอเคไหมคะอย่าคิดว่าการไม่ตอบการอย่าคิดว่ามีคนมาคอมเมนต์เราอุ้ยฉันไม่ตอบหรอกฉันหยิ่งไม่นะคะ ช่วงระยะเวลาที่เราสร้างตัวตนช่วงระยะเวลาที่เราออกหน้ากล้องช่วงเวลาที่เรากำลังสร้างฐานแฟนของเรา ถ้าเราไปตอบคอมเมนต์เขาเขาดีใจมากเลยนะคะ อุ้ยครู ตอนนี้ดังมากแล้วคนติดตามหน้าเพจอะเป็นล้านเลยแล้วหนูจะตอบคอมเมนต์ได้อย่างไรอ๋อถ้าถึงขนาดนั้นเราคงตอบไม่ทันค่ะ แต่ เหมือนอย่างครูนับตังวันแรกครูก็ไม่ใช่คนจะรู้จักครูนับตังเลยไม่แต่ครูตอบคอมเมนต์ ขอบคุณมากนะคะครูที่ให้ข้อคิดดีๆยินดีแบ่งปันนะคะครูเข้าไปตอบคอมเมนต์ค่ะวันนั้นมี3เมนต์ครูก็ไปตอบ3เมนต์แต่ถ้ามันเยอะหูยเราดังแล้วเรามีคนรู้จักเยอะเรามีคนชอบเราเยอะคนรักเราเยอะแล้วคอมเมนต์มันเยอะมากๆเราตอบไม่ทันอยู่แล้วค่ะอันนั้นรอให้เราดังก่อนค่ะรอให้เราเขาเรียกว่าอะไรมีคนรู้จักเราก่อนค่ะ ก็ครูนับตังบอกให้ตอบทุกเมนต์โอ้เข้าใจค่ะนั้นตอบไม่ทันนะคะแต่ช่วงแรกของเราที่เราสร้าง ฐานแฟนของเรานะคะมีปฏิสัมพันธ์กันมีการ entertain พอมีการ entertain เขารู้สึกแบบรักเรานี่คือคำว่าทำให้เขารักเรา ไม่ใช่เราไป fake ไปเป็นคนไหนก็ไม่รู้มันไม่ใช่ตัวตนของเราไม่ใช่นะคะแยกให้ออกเนาะ จริงค่ะแม่เรียกชื่อทุกไลฟ์เลย เห็นไหมคะ ง่ายมากเห็นไหมมันง่ายมันง่ายมันง่ายโคตรแพงเลยค่ะ เห็นไหมคะและข้อ3ข้อสุดท้ายสวัสดีนะคะครูไพวันด้วยจากสปป.ลาวนะคะไข่มุกมาเรียนกับครูทำให้ไข่มุกมี ยอดขายทะลุแสนกว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ ดีใจดีใจสุดยอดเห็นไหมเห็นไหมนะคะพี่หน่อยบอกว่าหลงรักนะคะสวัสดีพี่สาวคุณนับตังด้วยนะคะสวัสดีค่ะ เก่งมากนะคะสุดยอดมากอ่านแล้วแบบรู้สึกดีใจนะคะอ่านแล้วรู้สึกดีใจนะคะสุดยอดสุดยอดเก่ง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 ยอมรับเลยนะคะ ยิ้มพูดเพราะ entertain เนาะ entertain สวยมากๆนะคะสวัสดีโค้ชกอยด้วยนะคะและข้อ3ข้อสุดท้าย คือทำให้คนเชื่อใจ ทำให้คนเชื่อใจหนูจะทำได้ยังไงทำให้คนเชื่อใจ ครูจะบอกนะคะว่าข้อ1การทำให้คนรักการทำให้คนรู้จักข้อ2การทำให้คนรักเราและข้อ3การทำให้คนเชื่อใจเรา สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลสรุปคือการออกหน้ากล้องนั่นเอง เขาอยากจะเปิดบิลกับเราเขาอยากจะทำธุรกิจร่วมกับเรา เราต้องทำให้เขาเชื่อใจ เราออกมาหน้ากล้องทุกวัน เขาเห็นเราทุกวัน คิดว่าเขาเชื่อใจเราได้ไหมคะ กลับกันเราไม่เคยออกหน้ากล้องเลย ไม่เคยออกมาทักทายไม่เคยออกมา entertain ไม่เคยออกมาหน้ากล้องเลย เขาอยากร่วมธุรกิจ สมมติเขามีทุนอยู่ 100,000 บาท เขาอยากจะโอนไปให้เราแต่เขาก็ไม่กล้าไม่เห็นเราออกหน้ากล้องเลย แต่กลับกันครูนับตังออกหน้ากล้องทุกวันทุกวันทุกวันโพสต์ตลอด ทำคลิปวิดีโอตลอดเขาเห็นเราตลอดเขาเชื่อใจ แพงมาก แพงมากเห็นไหมคะเห็นไหม นี่แหละคือความสำคัญมากค่ะ ถ้าเรารู้3สิ่งนี้ เราขายดีขายเฮงขายปังแน่นอนครูนับตังทำมาแล้วค่ะ ครูนับตังทำมาแล้วประสบการณ์โดยตรงของครูนับตังเลย ครูไม่เคยไป ล้วงเงินในกระเป๋าของตัวเองแล้วไปลงทุนก่อนไม่ค่ะไม่ใช่นะคะ ครูเริ่มจากการ ออกมาหน้ากล้องก่อน ทำให้เรากล้าก่อน พอเรากล้าเสร็จปุ๊บวันแรกเอ้ยโอเคเลิศวันที่2ทำอีกวันที่3ทำอีกวันที่4ทำอีกจนทำให้คนรู้จักเราเห็นไหมคะพอเราออกหน้ากล้องปุ๊บคนรู้จัก คนรัก แล้วก็เขาจะเชื่อใจเราโอ้โหทำอย่างเดียวเราได้3ข้อเลยสุดยอดไหม สุดยอดไหมทุกคน สุดยอดไหม ทำแบบออกหน้ากล้องข้อเดียวเรารู้3สิ่งเลยเราได้3สิ่งเราได้3ข้อนี้เลย เห็นไหมคะเก็ตมากค่ะ ดังนั้นวันนี้สำหรับคนที่กำลังมองหาอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์อยากจะ ทำงานออนไลน์นะคะอยากจะมีเจ้าของกิจการเกี่ยวกับออนไลน์ทั้งหมดออกมาหน้ากล้องก่อน อย่าเพิ่งมองหาว่าฉันจะขายสินค้าอะไร เชื่อครูอย่าเพิ่งมองหาว่าฉันจะต้องลงทุนเท่าไหร่อย่าเพิ่ง โอเคไหมคะพี่รัตนาบอกว่าเข้าใจมากเลยค่ะครูพี่หน่อยบอกว่าขอบคุณมากๆค่ะเห็นไหม ง่ายไหมดังนั้นวันนี้ลุยเลยค่ะทำเลยไม่ต้องรอให้ perfect ไม่ต้องรอให้มีกล้องใหญ่สวยๆเหมือนครูนับตังค์แล้วค่อยทำไม่ต้องค่ะทำได้เลยลุยเลยทำเลย ยิ่งเราเรียนแล้วเรา get เราอยากทำให้เราทำเลยและมันจะเกิดผลลัพธ์เลย สังเกตนะคะช่วงแรกครูให้สังเกตเลยครูขอท้าเลย ครูขอท้าพี่นภาบอกว่าขอบคุณมากค่ะครู พี่มารตีบอกว่าขอบคุณมากๆเข้าใจค่ะเห็นไหมคะ ช่วงแรก ที่เราทำสังเกตไหมคะถ้าสมมติว่าเราไลฟ์สดใน Facebook นะคะหน้า Facebook ของเรามันจะเริ่มมีเพื่อนมา add เฟซมา add มาหาเรา สังเกตได้เลยค่ะ7วัน14วัน1เดือนสังเกตว่า จะเริ่มมีเพื่อนใหม่ๆ add มาหาเรา ลองดูค่ะไม่เชื่อครู ขนาดบางคนแค่โพสต์แค่อัดคลิปวิดีโอก็ยังมีเพื่อน add มาหาเราเขาอยากเพิ่มเพื่อนกับเรา เห็นไหม ดังนั้นวันนี้เราลุยเลยเราทำเลยทำให้เป็นที่รู้จักทำให้คนรักแล้วก็ทำให้เขาเชื่อใจแค่นี้ค่ะปังแน่นอนและทำอย่างต่อเนื่องทำอย่างด้วยความสม่ำเสมอโอเคไหมคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะที่กำลังเริ่มมองหางานบนโลกออนไลน์หรือเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะหรืออยากจะ สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ เป็นกำลังใจให้ถ้าคลิปนี้ดีคลิปนี้ใช่ฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ไปแล้ว